รู้สึกว่า มือไม่ขึ้นจริงตัวนี้หน้าสวยเหมือนเดิมนะ โอเคแบล็คแจ็คสวย มาจนได้ว่ะคุณผู้ชม <laughs> มาจนได้ครับหลังจาก
Work on them, trigger finger in the air, I put a little dirt on them.
คำเตือนคลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่แนะนำให้ทำตาม เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชม และถ้าคลิปนี้แจ่มแจ๋วก็อย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยเด้อ
อ่ะก็สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้กันด้วยครับคลิปนี้ก็อยู่กับช่อง Evolution Official กันอีกแล้วนะคุณผู้ชมนะก็มากับทุน 50K ครับวันนี้ก็ ห่างหายไปหลายวันอีกแล้วเพราะว่าติดโควิดไปนะคุณผู้ชมนะก็เสียงก็ยังไม่หายดีเท่าไหร่นะครับก็เสียงอาจจะแปลกๆนิดนึงนะคุณผู้ชมนะ มาทุน 50K ก็ลุย Speed VP Blackjack นะคลิปนี้ ไปหน้า A สวย จ่ายหลังไม่สวยเท่าไหร่ครับแต่ก็ โอเคนะคุณผู้ชม ยังรู้สึกเจ็บคออยู่นิดๆครับตอนนี้ก็ยังไม่หายดีเท่าไหร่ <laughs> แต่ใจมันร่ำร้องไง ใจมันร่ำร้องว่าโอ้โหให้จัด โดนไม้แรกไปก่อนเลยว่ะคุณผู้ชม หน้ามาสวยแล้วนะ ไปครับย้ำไป 5,000 เหมือนเดิม <coughs> อาจจะมีไอบ้างครับก็ขออภัยด้วยแล้วกันครับ แต่ก็อยากเล่นแล้วไงมันอยากเล่นแล้วไง15เหมือนเดิมครับ ก็ ไม่สวยเท่าไหร่ยังไม่การันตียังไม่ confirm win ครับแต่เจ้าหน้า3ก็ถือว่าอยู่ได้ อยู่ได้คุณผู้ชม9เหมือนเดิมเลยเหรอ โอเค10มา ขอ10วัยรุ่น สวยงาม โอเคคืนทุนมาครับ จั่วมา9แต้มเหมือนเดิมเป๊ะคุณผู้ชมเสี่ยวเข้าอีหลอบเดิมไง ประเด็นนะ ประเด็นคือเสี่ยวเข้าอีหลอบเดิมไงก็ side bet ยังไม่เล่นนะคุณผู้ชมนะ side bet ยังไม่เล่นนะก็ พัก side bet ก่อนครับคลิปนี้เอา bet หลัก เอา bet หลักไปก่อน เน้น bet หลักก่อนอุ้ยอุ้ยอุ้ย หลัง8เจ้าหน้า9ไปครับ ก็อยู่ไปมันจั่วไม่ได้แล้วคุณผู้ชม มันจั่วไม่ได้ก็ต้องวัดแล้วครับต้องวัดแล้วครับ ต้องวัดใบ2กันแล้วล่ะโอเครู้เรื่อง ไปเงี้ย โอเคเปลี่ยน dealer พอดีก็ ถือว่า โอเคนะเพราะว่า dealer คนนี้รู้สึกว่า <laughs> มือเราจะไม่ขึ้นคุณผู้ชม รู้สึกว่า dealer คนนี้แจกไปแล้วมือเราจะไม่ขึ้นเท่าไหร่อะ <laughs> ลองคนใหม่ดูเผื่ออะไรอะไรมันจะดีขึ้นนะเผื่ออะไรอะไรมันจะดีขึ้นคุณผู้ชม <coughs> ก็สำหรับ ผู้ชมตอนนี้ก็อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยครับระวังอย่าเลอะละเลยนะระวังโควิดกันด้วยนะผมก็ไปเที่ยวนู่นนี่นั่นไม่ได้ระวังเลยโควิดสรุปติดโควิดเฉยคุณผู้ชม ติดมาจากไหนไม่รู้เนี่ย ก็เพิ่งดีขึ้นนะครับเพิ่งจะเข้าวันที่6นะเพิ่งจะเข้าวันที่6วันที่7ก็17แต้มอยู่เลยครับเจ้าหน้า6นะ ก็หลังจาก ผ่านโอเคชนไปหลังจาก โควิดมันเริ่มซาไงก็ไม่ได้ใส่แมสครับก็เรียบร้อยเลยเรียบร้อยดีต้อนรับปีใหม่เลยคุณผู้ชม โอเค หน้าสวย โอ้โห หลังจ่ายไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เลยว่ะโต๊ะนี้ นะหลังจ่ายไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับโต๊ะนี้ หลายดอกแล้วหลายดอกแล้ว โอ้โห10แต้ม โอ้โหเต็มกราฟ เต็มกราฟว่ะคุณผู้ชม โอเคไม้นี้ขอขยับเบ็ดขึ้น10,000หน่อยแล้วกันครับ ไม้นี้ไม่มาต้องเปลี่ยนโต๊ะแล้วคุณผู้ชม ไม้นี้ไม่มาต้องเปลี่ยนโต๊ะแล้วครับ รู้สึกว่า มือไม่ขึ้นจริงตัวนี้หน้าสวยเหมือนเดิมนะ โอเคแบล็คแจ็คสวย มาจนได้ว่ะคุณผู้ชม <laughs> มาจนได้ครับหลังจากรอมาหลายไม้แล้วโดนมาหลายไม้แล้วนะก็โอเคเลยแล้วไม้นี้ขยับมา bet หมื่นด้วยนะครับแล้วไม้นี้ขยับมา bet หมื่นด้วยก็โอเคเลย โอเคเลยไม่แย่ ถือว่าคืนทุนครับไม้นี้คืนทุนพร้อมกำไรนิดหน่อยนะคืนทุนพร้อมกำไรนิดหน่อย อุ้ย21แต้ม แตกกระนาว โอ้เจ้าจั่วเทพจริงครับกำไรมา 5,000 คุณผู้ชม ก็ไปครับต่อเนื่อง โอ้โหถ้าผมไม่แบล็คแจ็คไม้นี้คือโอกาสด้องสูงมากโอกาสแตกสูงมากนะก็แตกกันละนาวแตกกันทั้งโต๊ะนะ น่าสวย นึกว่าจะแบล็คแจ็ค2ตาติด นึกว่าจะแบล็คแจ็ค2ไม้ติดไปครับเล่นได้เล่นได้เจ้าหน้า4เรามีเอทด้วยสบายครับ สบายครับ21แต้มอย่างนี้ชิวๆแล้วคุณผู้ชมโอ้โห บทจะมา คุณผู้ชม ดูดิ เริ่มไหลครับสวยๆมาโอเคสวยๆมาโอเค โอเคครับไปฮะ บทจะมาครับไหลอยู่ไหลอยู่คุณผู้ชม โอเค19แต้มเจ้าหน้า8สวยๆไปไม้นี้ สวยๆไปไม้นี้โอเคครับอยู่กับที่อยู่นิ่งๆครับ19แต้มอย่างนี้ เฉียบๆไปโอเค โอเคครับโอเคเลยนะก็ไม้นี้เบาๆแล้วกันครับไม้นี้เบาๆแล้วกันตอนนี้กำไรเรานอนมาอยู่ที่ 25,000 ตอนนี้กำไรเรานอนมาอยู่ที่ 25,000 เพราะฉะนั้นไม้นี้ชิวๆแล้วครับ ลดเบ็ดได้คุณผู้ชม ลดเบ็ดได้ครับ13โอเคไม่ประกันไม่ประกันนะ วัดไปโอเคเจ้าไม่แบล็คแจ็คครับไม้นี้ก็ เล่นเลย นะครับไม้นี้เล่นเลยถ้าเสียก็เลิก แค่นั้น19โอเค19โอเคคุณผู้ชม19โอเคแล้วจั่วเทพ6มาไงแล้วจั่วเทพ6มาไงประเด็น ขอหน่อยแล้วกันว่ะไม้นี้ ปิดจ็อบที่ 80,000 ได้ไหม ขอปิดจ็อบที่กำไร 30K ได้ไหม <laughs> ไม่ค่อยโลภเท่าไหร่ครับไม่ค่อยโลภเท่าไหร่เลย ไม่ค่อยโลภเท่าไหร่เลย โอเคปิดจ็อบที่ 30K ว่ะคุณผู้ชม โอเคครับก็ปิดจ็อบไปไม้นี้ก็กำไรไป 30K นะเอาทุนมา 50K ถือว่าเฉียบนะครับนั่งไป7นาทีกำไร 30 30,000กำไร 30K นะโอเคก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วก็ฝากไว้ด้วยครับใครสนใจเข้ามาเล่นเข้ามาจอยกันก็ลิงก์คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับแล้วก็เจอกันคลิปหน้านะใครอยากให้ผมเล่นเกมไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันได้ครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม